ค่ะสวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานนะคะ หรือฐานลูกส้มนะคะ ซึ่งเป็นขั้นตอนแรกในการ พับเหรียญโปรยทานนะคะ ค่ะก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานลูกส้มนะคะ เทคนิคที่เราพับสำเร็จรูปนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์นะคะ โดยเราจะใช้ริบบิ้นจำนวน 4 เส้นนะคะ ซึ่งแต่ละเส้นจะมีความยาวประมาณเส้นละ 60 เซนติเมตรนะคะ แล้วเราก็จะพับครึ่งค่ะ ค่ะ เมื่อเราพับครึ่งแล้วนะคะ เราก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณ 1 นิ้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำริบบิ้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ โดยเราจะแยกริบบิ้นออกจากกันนะคะ โดยเราจะหยิบเส้นที่ 1 ขึ้นมาก่อนค่ะ และก็ตามด้วยนะคะ เส้นที่ 2 ประกบกับเส้นที่ 1 นะคะ ค่ะเมื่อเส้นที่ 2 ประกบกับเส้นที่ 1 แล้วนะคะ เราก็หยิบเส้นที่ 3 มาประกบกับเส้นที่ 2 นะคะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยเส้นที่ 4 นะคะ เราจะนำส่วนที่เราพับครึ่งนะคะ สอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ แล้วก็ไปคล้องในเส้นที่ 3 แล้วเราค่อยๆดึงเข้าหากันนะคะ แล้วก็ใช้มือเรากดให้เกิดความแน่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะทำฐาน8โดยเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ เส้นใดเส้นหนึ่งพับเฉียงไปทางด้านขวามือนะคะ แล้วเราก็จะไล่วนทำไปเรื่อยๆจนครบ4เส้นนะคะ แต่เส้นที่4เราจะสอดเข้าไปในช่องแรกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะ เมื่อเราสอดเข้าไปแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน แล้วก็ใช้มือกดให้เกิดความแน่น ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ ด้านบนนะคะ แล้วก็จะหยิบเส้นที่2ทางด้านขวามือประกบกับเส้นที่1แล้วก็เส้นที่3ประกบกับเส้นที่2แล้วก็เส้นที่4ประกบกับเส้นที่3เมื่อได้4เส้นแล้วนะคะ เราจะหยิบเส้นแรกที่อยู่ฝั่งด้านบนค่ะ วางลงไปด้านล่าง แล้วก็หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ แล้วเราก็จะทำประมาณ4ครั้งด้วยกันค่ะ ค่ะเมื่อครบครั้งที่4แล้วนะคะ เราสังเกตว่าเส้นด้านบนจะเหลือ4เส้นนะคะ 1 2 3 4เราก็จะหยิบเส้นแรกวางลงไปด้านล่างนะคะ เส้นที่2เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ และเส้นที่3เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกเหมือนเดิมค่ะ แต่ไปโผล่ในห่วงที่2นะคะ และเส้นที่4ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรก แต่ไปโผล่ในห่วงที่3จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นแต่ละด้านเข้าหากันนะคะ ลักษณะการดึงเราก็ใช้มือเราประคองนะคะ ค่ะ เมื่อเราดึงริบบิ้นเข้าหากันแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดเก็บนะคะ ค่ะ ลักษณะของการสอดเก็บนะคะ เราก็จะหยิบริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาก่อน แล้วก็จะวางทับเว้นระยะห่างประมาณ3เส้นนะคะ ค่ะ โดยเราจะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมา แล้วก็วางทับไปด้านหน้า เว้นระยะห่างประมาณ3เส้นนะคะ เราก็จะไล่วนทำไปทางด้านซ้ายมือจนครบนะคะ หรือสังเกตว่าเส้นด้านบนจะเหลือ3เส้นนะคะ ค่ะ เมื่อสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือ3เส้นนะคะ เราจะหยิบเส้นแรกที่อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือค่ะ สอดเก็บเข้าไปในช่องแรกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึง เส้นที่2เหมือนกันค่ะ เราก็จะสอดเก็บเข้าไปในช่องแรกแต่ไปโผล่ในช่องที่2นะคะ แล้วก็เส้นที่3ค่ะ เราจะสอดเก็บเข้าไปในช่องแรกแต่ไปโผล่ในช่องที่3นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดเก็บนะคะ ลักษณะของการสอดเก็บ เราก็จะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วก็สอดเก็บไปทางด้านหน้า เว้นระยะห่างประมาณ3เส้นนะคะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ8เส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบ8เส้นแล้วนะคะ แต่นะคะริบบิ้นในส่วนที่เหลือค่ะ เราก็จะใช้กรรไกรตัดออกนะคะ เราจะตัดจนครบ8ด้านเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคการพับเหรียญโปรยทานลูกส้มหรือฐานส้มแบบง่ายๆนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเพื่อนๆคนใดเข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ